ก็ได้เกิดดราม่าที่ค่อนข้างใหญ่โตเอาเรื่องสำหรับบ้านเราให้ตามเผือกกันอีกครั้ง เมื่อนักแข่ง Esports ระดับท็อปสุดตัวตึง จากเกม Dota ทู อย่าง twenty-three savage ได้มีการออกมาโพสต์ขึ้นชก กับเพจ Esports ชื่อดังเจ้าหนึ่ง จนเกิดเป็นกระแสไวรัลไปทั่ววงการ Esports บ้านเรา มันเกิดอะไรขึ้นกัน และมีที่มาที่ไปอย่างไร ไปฟังกันเลยดีกว่าครับ เรื่องราวทั้งหมดเนี่ย ถ้าจะให้เล่าก็ต้องย้อนกลับไปสักหน่อย เพราะเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ทางเพจ eSport ที่ได้กลายเป็นประเด็นอยู่ในตอนนี้ ได้ทำการอัปโหลดคลิปวิดีโอหนึ่งลงบนช่องของตัวเอง ซึ่งภายในคลิปวิดีโอนั้น มันก็ได้มีการนำเสนอข้อความ และเนื้อหาในเชิงพูดถึงว่าทำไมถึงมีคนเกลียด twenty-three savage ในช่วงแรก คอมเมนต์ภายในคลิปวิดีโอดังกล่าวก็ค่อนข้างที่จะเห็นด้วย กับเนื้อหาที่เพจนี้ได้นำเสนอออกมาแต่หลังจากนั้นไม่นานก็เริ่มมีคนออกมาคอมเมนต์เตือนว่านี่มันแปลกๆอยู่นะ ถ้ามีคนไม่ชอบเจ้าทรีมากขนาดนั้น น้องก็คงไม่ดังถึงขนาดนี้หรอก บางคนก็ออกมาตั้งคำถามกับคนทำคลิปว่าข้อมูลทั้งหมดเนี่ยได้ทำการโหวตถามมาจากที่ไหนบ้าง หรือมาจากความรู้สึกส่วนตัวกันแน่ เพราะชื่อคลิปที่คุณตั้งออกมาเนี่ยมันไม่สร้างสรรค์เลยนะ และถ้าจะให้ดีก็ควรจะเปลี่ยนชื่อคลิปให้มันเข้ากับบริบทของคลิปมากกว่านี้หรือเปล่าและเรื่องมันก็ใหญ่เบิ่มมากขึ้น ก็ตอนที่เจ้าทรีหรือว่า twenty-three savage ที่พอได้เห็นคลิปนี้ เขาก็เลยลากเพจนี้ออกมาขึ้นชก ผ่านช่องทางส่วนตัวของตัวเองแบบจัดหนักใส่เต็มกันเลยทีเดียว เขาบอกว่าเพิ่งจะเคยเห็นคนทำคอนเทนต์อะไรแบบนี้ พร้อมกับบอกเพิ่มเติมว่าไอ้เรื่องชอบไม่ชอบกันเนี่ย เขาก็ไม่คิดที่จะบังคับให้ใครมาชอบเขาเลยด้วยซ้ำ เขาก็รู้ดีอยู่แล้วว่าสิ่งที่เขาทำบางอย่างก็คงมีคนไม่ชอบใจอยู่แล้วซึ่งตรงนี้เขาก็เตรียมใจเอาไว้อยู่แล้ว แต่ในคลิปนี้มันเหมือนกับว่าทำออกมาเพื่อเสียมให้คนไม่ชอบตัวเขาเลยนะ ทำแบบนี้ทำไม ไม่เข้าใจ นอกจากนี้เจ้าทรีเองก็ยังได้ถามเพิ่มว่า สรุปแล้วเนื้อหาที่มีการพูดถึงผู้ใหญ่ที่พูดว่าเขาเป็นคนอีโก้เนี่ยคือคนไหนกัน ซึ่งหลังจากที่เจ้าตัวได้มีการออกมาขึ้นชกเพจกันแบบเปิดเผยแบบนี้ กระแสถั่วก็แล่นไปจอดเทียบท่าเพจของคู่กรณีกันยกใหญ่ เรียกได้ว่าโถมใส่แบบชุดใหญ่ไฟกระพริบ หลายคนออกมาตั้งคำถามที่มีต่อเพจดังกล่าวกันแบบยับ บ้างก็ออกมาถามกันตรงๆว่าคิดว่ามันสร้างสรรค์เลยจริงๆหรอ กับการทำคอนเทนต์ที่เสี้ยมคนดูแบบนี้ คนแรกที่เป็นคนดังในวงการที่ออกมาพูดถึงก็คือพี่ไลท์ฟูรี่ ซึ่งเขาเองก็มีการพูดในเชิงเห็นด้วย และสนับสนุนในตัวของน้องทรีคอมเมนต์บางส่วนภายในโพสต์ของไลฟ์ฟูรี่เองก็ได้มีการพูดถึงประเด็นนี้ ประมาณว่าใครจะเชียร์หรือใครจะชกอันไหนก็อยู่ที่ตัวบุคคล แต่คิดดูแล้วนักแข่ง Dota ในไทยเราที่ไปไกลถึงระดับนี้ มันก็มีแค่ไม่กี่คนแทนที่จะชกใส่กันไม่หยุด น่าจะมาเชียร์พวกเขากันดีกว่า เพราะนี่เป็นนักแข่งไทยรุ่นสุดท้ายแล้วนะ ซึ่งตรงจุดนี้เองก็มีหลายคนที่เห็นด้วยเป็นอย่างมาก กับสิ่งที่พี่ไลฟ์ฟูรี่ได้กล่าวไป โดยหลังจากนั้นเมื่อเริ่มเป็นที่พูดถึงในวงกว้าง พี่ซันวอลอีกหนึ่งในคนดังในวงการก็ได้มีการพูดถึงเกี่ยวกับประเด็นนี้ ด้วยการโพสต์แสดงจุดยืนที่จะต่อต้าน และไม่เห็นด้วยในการใช้ hate speech เพื่อนำมาทำคอนเทนต์ที่ไม่เกี่ยวข้องกับการผลักดันสังคม แต่เป็นการ clickbait ให้คนเข้ามาดูจากหัวข้อที่ทำให้คนพูดถึงได้รับความเสียหายนั่นเอง พร้อมกับติด แฮชแท็ก twenty-three savage เอาไว้ด้วยตั้งหากนี่ก็เลยยิ่งทำให้เรื่องราวทั้งหมดลุกเป็นไฟมากยิ่งขึ้น โดยก็มีบางคนถึงก็ออกมาด่ากันแบบตรงไปตรงมา เธอบอกว่านั่งฟังจนจบ ก็เห็นแค่ว่าภายในคลิปนั้นมีแค่อคติส่วนตัวของเจ้าของคลิปเองล้วนๆ คำว่าบางคนในหลายคนของคุณที่เม้นด่าเจ้าทรีเพราะว่าเล่นไม่ถูกใจ แต่พวกเขาก็ยังชอบเจ้าทีอยู่มันก็มี เธอเห็นเยอะแยะ ส่วนไอ้กลุ่มคนที่ไม่ชอบเจ้าทีจริงๆ มันจะมีสักกี่เปอร์เซ็นต์กันเชียวแต่ที่แน่ๆ เธอมั่นใจว่าจากคลิปที่กำลังเป็นประเด็นอยู่ในตอนนี้ คนเดียวที่ได้ประโยชน์นั่นก็คือเจ้าของคลิปเองนั่นแหละ ได้ทั้งยอด engage แถมยังเอาคนอื่นมาแขวนเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง มันใช้ไม่ได้ เธอยังบอกเพิ่มเติมอีกว่า ส่วนตัวไม่ถึงกับชอบ และก็ไม่ได้ตามเชียร์ twenty-three savage หรอกนะ แต่ก็มีการเอาใจช่วยเขาอยู่บ้าง เพราะถึงยังไงก็เป็นคนไทยที่เล่น Dota เหมือนกัน แถมยังไปได้ไกลถึงระดับโลกอีกต่างหาก พร้อมกับตั้งคำถามทิ้งท้ายเอาไว้ว่า แล้วตัวคนทำคลิปล่ะ มีอะไรที่ควรให้คนทั่วไปชื่นชอบ หรือชื่นชมได้บ้างไหม ช่วยบอกทีเกี่ยวกับเรื่องนี้ตัวของน้องทรีเองก็ได้มีการออกมาตอบว่าเขารู้สึกรำคาญมาก โพสต์แต่เรื่องที่เกี่ยวข้องกับตัวเขาเองทั้งนั้น นานๆทียังพอได้นะ แต่ดูพาดหัวทำเหมือนกับว่าตัวเขาเป็นคนที่ไม่มีใครชอบเลยซะอย่างนั้น ซึ่งก็ได้มีบางส่วนออกมาปลอบใจและอธิบายให้เจ้าทีฟังว่า ชื่อของทรีเนี่ยมันล่อเป้าอยู่แล้ว โพสต์อะไรเกี่ยวกับคุณนิดๆหน่อยๆยังไงก็ขายได้ โดยที่ไม่แคร์เลยว่าเนื้อหามันจะกระทบกระทั่งเจ้าตัวหรือเปล่าท่ามกลางความร้อนแรงก็ยังมีหลายคนออกมาให้กำลังใจ และออกมาแสดงความชื่นชมที่มีต่อเจ้าทีกันอย่างต่อเนื่อง โดยเรื่องราวมันก็บานปลายไปอีกขั้น เมื่อเริ่มมีคนในวงการบางคนได้มีการออกมาให้กำลังใจ และออกมาสนับสนุนในตัวของทรีทำให้ความร้อนแรงในตอนนี้เริ่มปะทุเพิ่มมากขึ้นไปอีก หลายคนก็ยังออกมาตำหนิเพจดังกล่าวกันแบบไม่มีท่าทีว่าจะหยุด พร้อมกับพูดในเชิงแนะนำว่าที่หลังจะทำคอนเทนต์อะไรก็ควรหาที่มาที่ไปของข้อมูลว่าคุณเอามาจากแหล่งไหนบ้างเพื่อให้เนื้อหาภายในคลิปของคุณเนี่ยจะได้มีความน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้น เพราะนับตั้งแต่ที่คลิปของ twenty-three savage ได้มีการโพสต์ออกไป บางส่วนก็ออกตัวเลยว่าไม่ชอบเพจนี้ เพราะข้อมูลที่ไม่มีที่มาที่ไปและไม่น่าเชื่อถือ เหมือนทำคอนเทนต์ขึ้นมาลอยๆมากกว่า หลังจากนั้นไม่นานทางเพจเจ้าตัวที่กำลังโดนทัวร์ลงอยู่นั้น ก็ได้มีการออกมาโพสต์ชี้แจงใต้โพสต์ของ twenty-three ว่าเจตนาของเพจในเรื่องของคลิปเหตุผลที่ทำไมคนถึงไม่ชอบ twenty-three savage เนี่ยภายในคลิปก็บอกอยู่แล้วว่าเขาไม่มีข้อมูลว่าทำไมถึงไม่ชอบ แต่มันเป็นการวิเคราะห์นะ ซึ่งหลายคนก็ตั้งคำถามกับทางเจ้าของเพจต่อว่า อ้าว ในเมื่อไม่มีข้อมูลว่าทำไมคนถึงไม่ชอบเจ้าทีเนี่ย แต่ทำไมถึงยังได้จั่วหัวคลิปไปแบบนั้นล่ะ สถิติก็ไม่ได้เก็บ ไม่มีการสอบถามภายในคอมมู แต่เอาความคิดของตัวเองยัดลงไปในคลิป แล้วบอกว่าคนอื่นไม่ชอบ เพราะแบบนี้มันได้ด้วยหรอ นอกจากนี้บางส่วนก็ออกมาตำหนิเพจนี้ต่อว่า เธอไม่คิดว่าคอนเทนต์แนวนี้มันสมควรทำสักเท่าไหร่นะ เพราะมันไม่น่าจะเอื้อประโยชน์ใดๆ ให้กับนักแข่งเลยสักนิด บางคนถึงออกมาแซะกันตรงๆเลยว่า เจตนาของเพจคุณคือการตั้งใจทำ clickbait เพื่อเอายอดวิวอยู่แล้วนี่ บอกตรงๆไปเลยสิ ปากบอกว่าตัวเองไม่มีข้อมูลว่าทำไมคนถึงไม่ชอบเจ้าทรี แต่สุดท้ายก็ยังขึ้นปกเสี้ยมไปแบบนั้น คนมันต้องเลี้ยงปากเลี้ยงท้องอะเนาะ เรียกได้ว่าเป็นคอมเมนต์ที่ค่อนข้างรุนแรงกันเลยทีเดียว ยังไม่พอเกี่ยวกับเรื่องผู้ใหญ่ในวงการบางคนที่บอกว่า twenty-three อีโก้ที่อยู่ในเนื้อหาของคลิปวิดีโอ ทางเจ้าของเพจก็มีการออกมาชี้แจงว่า ในคลิปได้พูดออกไว้แล้วว่าไม่ได้มีการปักใจเชื่อผู้ใหญ่ท่านนั้นเลยแม้แต่นิดเดียว แต่พวกเขาแค่เล่าว่าเกิดเหตุการณ์เถียงกันขึ้นมา ซึ่งชาวเน็ตที่พอได้อ่านจบก็ถามต่อว่าในเมื่อคุณไม่เชื่อในเรื่องนี้อยู่แล้วจะเอาออกมาเล่าทำไม ข้อมูลจริงหรือเท็จก็ยังไม่รู้ กล้าเอาออกมานำเสนอแบบนี้ได้ยังไงกันก่อน เห็นได้ชัดเลยว่าถึงแม้ทางเพจคู่กรณีจะมีการออกมาชี้แจงเหตุผลแล้ว แต่ก็ดูเหมือนว่ากระแสทัวร์จะไม่ได้ลดน้อยลงไปเลยแม้แต่น้อย ซึ่งหลังจากนั้นทางเพจก็ได้มีการออกมาชี้แจงเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งว่า เบื้องต้นคลิปนี้เกิดจากการที่พวกเขานั้นได้มีการนำเสนอเรื่องราวของเจ้าทรีบ่อยมากๆ แล้วก็มักจะมีคนเข้ามาถามไถ่เข้ามาเยอะ ว่าทำไมถึงมี hater ที่เกลียด twenty-three savage เยอะขนาดนี้ พวกเขาก็เลยมีเจตนาที่จะนำเสนอเรื่องราวนี้อย่างตรงไปตรงมา พร้อมกับบอกเพิ่มเติมว่าพวกเขามีทั้งข้อมูลและความคิดเห็นอยู่แล้ว ซึ่งถ้าหากปกคลิปทำให้หลายคนเข้าใจผิด ก็ขอรับคำวิจารณ์ทั้งหมดของเพื่อนๆเอาไว้ และจะปรับปรุงตัวให้ดีขึ้น แต่หลายคนก็ยังถาโถมใส่เจ้าของเพจกันอยู่ดี บางคนรู้สึกว่าการที่พวกคุณทำคลิปนี้ออกมามันเหมือนเป็นการชี้ทางให้คนไม่ชอบน้องหรือเปล่า อีกอย่างคุณบอกว่าคุณวิเคราะห์มัน แต่คุณก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไร แต่ดันสื่อออกไปแบบนั้น โดยที่ข้อมูลก็ไม่ได้ครบถ้วน มันอาจจะทำให้คนภายนอกเข้าใจตัวน้องทรีผิดไปได้นะ นอกเหนือจากคลิปที่กำลังเป็นประเด็นกันอยู่ตอนนี้ หลังจากนั้นทางเพจก็ได้มีการลงข่าวที่เกี่ยวกับเจ้าทรีเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งโพสต์ ซึ่งหลายคนก็มองว่าโพสต์นี้ของทางเพจเองก็ยังใช้พาดหัวข่าวที่ชวนงงและอาจจะสร้างความเกลียดชังไปสู่ตัวของน้องทรีได้นั่นเอง โดยในโพสต์ดังกล่าวก็ได้มีการพูดถึงการแข่งขันของเจ้าทรี ที่เจ้าของเพจพาดหัวว่าเจ้าทรีเนี่ยได้ไปทวงเงินจากสังกัดเก่ากลางการแข่งขันชิงแชมป์ซี ซึ่งหลายคนก็ออกมาโพสต์โต้แย้งโพสต์นี้ของทางเจ้าของเพจว่าไอ้ที่น้องเขาพิมพ์น่ะเขาไม่ได้พูดถึงเรื่องเงินเลยนะ ถึงแม้ว่าบริบทจะเป็นแบบนั้นก็จริง แต่การพาดหัวข่าวว่าทวงเงินแบบนี้มันอาจทำให้น้องเขามีปัญหาได้ นอกจากนี้เขาก็ได้มีการให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าในการแข่งขันหรือแม้แต่ใน stream ของเจ้าทรีเองก็ไม่ได้มีการพูดถึงการทวงเงินนะ เพราะการทวงเงินกันอย่างโจ่งแจ้งแบบนี้อาจทำให้ตัวของเขาผิดสัญญากับทางต้นสังกัดเก่าได้ เผลอๆอาจจะได้เงินช้ามากกว่าเดิม แถมข้อความที่แข่งก็ไม่ได้มีการพูดถึงเรื่องเงินเลยด้วยซ้ำ ดังนั้นอะไรที่ไม่ชัดเจนเนี่ยเราก็ไม่ควรเอามาพาดหัวข่าวแบบนี้นะครับ ถ้าเพจอยากเสนอแนวทางนั้นก็อาจจะใช้เป็นความคิดเห็นของทางเพจเองแทนที่จะออกมาพิมพ์ confirm แบบนี้ หลายคนก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าอ่านยังไงก็ไม่เห็นว่าน้องมันจะพูดถึงการทวงเงินเลยแม้แต่นิดเดียว บวกกับดราม่าที่กำลังร้อนแรงอยู่ตอนนี้ คอมเมนต์ส่วนใหญ่ก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าจะ report เพจนี้กันแบบยับๆด้วยข้อหาสร้างความเกลียดชังนั่นเอง คอนเทนต์ดีๆมีตั้งเยอะแยะเกี่ยวกับทีมออโรราไม่ยอมโพสต์ แต่ไงออกมาโพสต์หาเรื่องน้องทรีแบบนี้ เห็นได้ชัดเลยว่าคอมเมนต์ส่วนใหญ่ไม่พอใจกับพาดหัวข่าว และการเลือกลงข่าวของเพจนี้เป็นอย่างมาก จริงๆ ถ้าพูดในส่วนของคลิปวิดีโอที่เป็นประเด็นอยู่ตอนนี้ เนื้อหาภายในคลิปเองก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้มีการโจมตี หรือด่าทอไปที่ตัวของทรีเลยแม้แต่น้อย แต่ที่มันกลายเป็นประเด็นร้อน จนโดนทัวร์ลงยับกันแบบชุดใหญ่ขนาดนี้ คงมาจากการตั้งชื่อคลิปที่ไม่ดี และมีการนำเอาข้อมูล หรือเนื้อหาที่ไม่มีที่มาที่ไปไปพูดถึงนั่นเอง ซึ่งปัจจุบันนอกเหนือจากการชี้แจงเพียงไม่กี่ครั้ง จนถึงตอนนี้ทางเพจก็ยังมีการออกมาเคลื่อนไหวอะไรอีก ที่ยังเคลื่อนไหวกันอยู่ก็มีแต่รถทัวร์บางคันที่เพิ่งออกจอดเทียบท่า และยังคงออกมาตำหนิเกี่ยวกับพฤติกรรมของเจ้าของเพจอยู่นั่นเอง ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามหากาพย์มาม่าในครั้งนี้เนี่ยจะไปสิ้นสุดที่ตรงจุดไหนกัน ก็คงต้องรอดูกันต่อไปละครับว่า ทางเพจจะมีการออกมา take action อะไรต่อไปหรือไม่ มาถึงตรงนี้แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างเกี่ยวกับเรื่องที่ผมได้เล่าให้ฟัง คิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์กันเอาไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เหมือนเดิมหากเพื่อนชอบคลิปแบบนี้ของทางช่อง Bangkok Esports ก็รีบช่วยกดไลค์ Subscribe ที่สำคัญกดกระดิ่งไว้ด้วยล่ะ จะได้เห็นคลิปดีๆแบบนี้ก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ